ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง Cookie Land Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวการเล่นแผนบัคเปิดโหม่งอีกหนึ่งแผนนะครับที่ในเซิร์ฟนะครับหรือว่าใน rank นะครับเจอบ่อยมากๆนะครับสำหรับแผน Weak Counter 4-1-2-3 แบบนี้นะครับเซนเตอร์ CB 3 ตัวนะแล้วก็เป็นแบ็คนะครับฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวานะครับจะเอียงไป 1 ข้างเลยนะครับทุกคนจะเปิดโหม่งแค่ฝั่งเดียวนะผมก็จะเน้นมาเป็นที่ฝั่งซ้ายนะครับส่วนมากเห็นใน rank นะครับจะเอียงฝั่งขวานะครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะมาดัดแปลงนะครับทุกคนเอียงเป็นฝั่งซ้ายเพราะว่าผมจะมีนะครับ แกเร็ธเบลนะที่คอร์สบอลดีมากๆสำหรับในร่างนี้ก็จะเป็นคอติดอีกหนึ่งตัวนะครับแน่สำหรับคอติดนะครับ ก็ถือว่าคอร์สบอลดีมากๆครับเป็นร่าง crossing อยู่แล้วนะครับทุกคนดู คอร์สบอลยาว95ลูกโค้งนะครับ91โอ้โหอย่างแจ่มแล้วก็เบลนะครับตัวนี้มี skill การคอร์สบอลสุดพิเศษอยู่แล้วนะสำหรับเบลนะครับ นี่ครับคอร์สบอลยาว91นะครับลูกโค้ง90นี่ครับเด่นๆก็จะเป็น speed นะ ยิงแรงด้วยนะครับสำหรับเบลในร่างนี้นะครับลูกโหม่งนะครับมอริสเตสเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็โหม่งดีนะครับสไตล์ Fox in the Box นะครับ นี่ครับลูกโหม่ง heading 100นะครับแล้วก็ jump ครับ jump 92นะ แล้วก็ตัวเปิดโหม่งตัวบัคอีกหนึ่งตัวล่างฟุตบอลโลกนะครับเอนิซิลีนั่นเองนะครับ นี่ครับ สูงเกือบ190เลยนะครับสำหรับในร่างนี้นะสไตล์เป็น goal poacher ลูกโหม่งครับ90จบสกอร์89แล้วก็จัมครับ93นะครับนี่ครับสำคัญนะสำหรับจัมการกระโดดนะครับผมก็จะปรับประมาณนี้นะแล้วก็แท็กติกโค้ดนะครับ individual นะครับทุกคนนี่ Attack 1นะครับ ตัวริมเส้นเติมมานะครับจะใช้เป็นคอติดนะครับเอาไว้สลับกันกับเบลนะครับแล้วก็ Attack 2นะครับผมจะใช้เป็น เกมรับนะครับไม่ให้ขึ้นนะ สลับเซนเตอร์หรือว่าเป็นแบ็คขวานะครับปรับเป็น CB นะครับทุกคนแล้วก็ Defense 1นะครับนี่เอาไว้คอยจบสกอร์ไว้หม่งเลยนะครับในสำหรับ ศูนย์หน้านะครับอีกหนึ่งตัวแบบนี้นะครับผมปรับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแท็กติกนะครับแล้วก็ลายเส้นนะครับที่ผมปรับเองนะครับนี่ครับ จะเอียง ฝั่งซ้ายนะ แต่ใครอยากเอียงฝั่งขวานะครับก็สลับกันนะเซนเตอร์แล้วก็แบ็กซ้ายนะครับนี่สลับมาแบบนี้นะตัวนี้ก็สลับมาแบบนี้ครับทุกคนใครที่อยากปรับเป็นด้านขวานะครับนี่ ผมก็จะจับลง rank รีวิวให้ดูนะครับทุกคนว่าจะตึงสักแค่ไหนสำหรับแผนบัคเปิดโหม่งนะครับฮิตมากๆครับสำหรับใน rank สุ่มตอนไหนก็เจอตอนนั้นนะครับทุกคนไปดูในเกมกันเลย นี่นะครับผมก็สุ่ม rank มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเช็คความพร้อมความฟิตของนักเตะแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ ไปกันเลยมา นี่นะครับ ก็สำหรับแผนนี้นะครับสุ่มแรงนะครับเจอแน่นอนนะครับผมก็เคยโดนนะครับสำหรับในแผนนี้เจอเปิดโหม่งนะครับเป็นนักเตะเพชรในตมด้วยนะครับ แมตช์นั้นโดนไป3เม็ดเลยนะครับทุกคน กับเปิดโหม่งนะครับแผนบักๆแบบนี้แต่ว่าเขาได้ทักทายก่อนไหมจังหวะนี้ได้คอสซะด้วยนี่ครับ ลองสู้ครับให้มาที่เกเรเบลครับนี่ครับกระชากยาวๆมาเลยครับไม่มีใครเข้าไม่มีใครเข้าแบบนี้คอสตันนิ่งมาจังหวะนี้ได้โขก แต่ว่ายังมีตัวบล็อกครับโอ้โห ยังไม่ได้ครับ ขนาดได้เปิดโล่งๆเลยครับมาซินวา คอติสอีกหนึ่งตัวครับที่คอร์สบอลแมนครับ เบล บนแล้วก็มาพลิกได้คอร์สอีกแล้วได้โขกแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ นั่นไงครับเอาจนได้ครับเบลครับนี่ครับพลิกนี้เทนมาแล้วก็ คอร์สมาให้กับเอนิซิลี่ครับนี่ครับตัวบัคบอลโลครับโขกตัวนี้โขกดีมากๆครับ 1-0 ครับโอ้โหถือว่านาทีที่ 10 เท่านั้นนะครับถือว่าขึ้นนำเร็วเลยนะครับ
Con un futbolista de esta magnitud,
มาครับที่ เตโอ เขาจะสวนมาเหมือนกัน
de lo determinante que
ได้ไหมเตโอจ่ายติดครับอลองโซ
es cierto que el último pase no fue
ยังไงได้ไหม
pero todo el mérito es del jugador que intercepta esa pelota y mete el
แต่ว่า ใครที่อยาก ใช้สไตล์ LY ก็ได้นะครับผมก็รีวิวให้ดูเลยครับสำหรับสไตล์ LY นะครับสไตล์ LY ผมแนะนำให้เป็นมี2ปีกนะครับปีกซ้ายปีกขวาเลยนะครับให้ยืนสูงนะกับคลิปก่อนที่ผมรีวิวไปนะครับกับโค้ชมูรินโญ่นะครับสไตล์ LY ที่มี2ปีกนะครับทุกคนนะ ก็ถือว่าน่าจะเหมาะกว่านะครับเพราะว่าให้ฝั่งหนึ่งหุบเข้ามาแล้วก็ฝั่งหนึ่งนะครับฉีกออกริมเส้นนะ แต่ว่าในคลิปนี้ผมก็มาด้วยในสไตล์ weak counter นะครับ รับแล้วก็สวนกลับนะครับมา จะเป็นยังไงครับทุกคน ได้โขกไปหนึ่งทีแล้วก็หายไปแล้วครับ ดูดิเกอร์จ่ายมาติดซินวาแทงมา จังหวะนี้ครับไม่ใช่สายทะลุช่องนะครับแผนนี้แล้วก็คอติดวนมาได้แล้วก็ขอคอหน่อยได้โขกไหมยังมีตัวบล็อกแล้วก็ซ้ำยังไม่ได้ครับโอ้โหประตูที่2ยังอยู่ครับ มูเซล่าเจ้ามูเซล่าครับกระชากขึ้นมาเองโอ้โหยาวๆมาแบบนี้ได้มาเข้ากลางให้กับเนมาล็อกหนีมาได้แล้วก็ยิงติดบล็อกก่อน แล้วก็โขกมาครับ ยังเข้าทางนะครับจ่ายติดเราครับ แต่เขายังได้คืนจ่ายพลาดเหมือนกันให้กับคอตตาคูตาพยายามดูแมปด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะออกมาอย่างเดียวครับ คอตตาคูตาครับให้กับซินวา โมเซล่า จังหวะนี้พลิกไม่ได้ครับเสร็จ อาลองโซคอติสให้กับเบลครับโล่งๆมาแล้วครับตัวนี้มีความเร็วอยู่แล้วแล้วก็คอร์สแม่นๆสักหน่อยไหมสตันนิ่งมาจังหวะนี้ ยังไม่ได้ครับ เจอสกัดไว้ก่อน โมเซล่าครับจ่ายมาติด อาลองโซพลิกสวยครับจังหวะนี้จ่ายมา
Tampoco parece
แล้วก็จะจ่ายโอ้โหเจอเทนเข้าเร็วเหมือนกันครับ
al descanso.
แหวกเข้ากลางมาจ่ายมาถึงเนมาซะด้วยครับทำชิ่งไม่ผ่าน คีรินี่ครับ
Quizá era mejor
เบลโอ้โหเบลจังหวะนี้จะให้กับคอติดไม่ถึง แต่ ทดเวลาไม่ทดครับ จะโดนหรือเปล่าครับนาทีบาปไหมโดนไหมจังหวะนี้ได้คอร์สเราก็โขกสกัดออกมาได้หมดไหม แล้วก็เรียบร้อยครับสำหรับครึ่งเวลาแรกนะครับมาเราก็ออกนำไปก่อนนะครับ1-0นะครับโขกครั้งแรกเป็นประตูครั้งแรกเลยนะ การของบอลอาจจะน้อยกว่านะครับสำหรับครึ่งแรกก็ได้จบสกอร์ไป1ครั้ง ก็ได้มา1ประตูเลยนะครับสำหรับครึ่งเวลาแรกนะ
Fulminante. Después de eso estuvieron
ลุยกันต่อครับคอตตาคูต้าครับคีรินี่ จ่ายมาคอตตาคูต้าเหมือนเดิมครับโอ้โหยังแน่นแน่นแบบนี้เสร็จเนมาเสียบอลไปครับ เขาจ่ายหมายจ่ายทะลุช่องมายังมีซินบาดักแต่ว่าจ่ายพลาดแบบนี้เนมาจ่ายมาให้กับมูเซล่าครับ โดนตีเสมอ จนได้ครับทุกคนโอ้โหจากการออกบอลพลาดนะครับนาทีที่50นะครับเริ่มเกมมาแป๊บเดียว โดนเลยครับ
Fue el ejemplo
แทงยาวๆมาเหมือนกันครับสำหรับเบลได้คอร์สมาได้โขกไหม โอ้โหเขายังบล็อกได้ดีเหมือนกันนะครับ
Sabían lo que tenían que hacer.
โอ้โหครับยังอยู่ครับมาโมเซล่า จ่ายติดเบนไว้
Se veía venir el
ล่าง showtime ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขายืนเซนเตอร์ได้นะครับผมก็เอามายืนเซนเตอร์ด้วยนะเพราะว่าอาจจะมีความเร็วด้วยนะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับ
por el medio. Hasta ahora estuvieron jugando muy abiertos,
คอตาคูต้าครับดักได้
solamente por los laterales.
ขอติด จะแทงให้เบลครับ ไม่ถึง รูดิเกอร์ดักได้นะ คิมมิดดักเหมือนกันครับยกยาวมาแบบนี้เบนไว้ครับให้กับซินวาโอ้โหเขาบีบเร็วเหมือนกันครับ เบนไว้ครับดักได้ ขอติดเบลนะครับขออภัยไม่ได้ เก็บไม่ได้แบบนี้ก็โดนเหมือนกันนะถ้าเราเล่น จะเปิดมงแค่ฝั่งเดียวแบบนี้นะครับก็ลำบากเหมือนกันนะเวลาขึ้นเกมนะครับนี่ครับเจอดักแบบนี้ก็หายเหมือนกันนะ เวลาจะเล่นเปิดมงนะครับเอียงซ้ายหรือว่าอิงขวานะครับอย่างเดียวแบบนี้นะ เราก็พยายามจะขึ้นเกมแค่ฝั่งเดียวนะครับทุกคนแต่ว่าก็เจอดักตลอดนะ ถ้าคู่แข่งดักไม่ได้ก็ถือว่าได้มีโอกาสทำประตูได้สูงเลยนะครับนี่ครับจ่ายมาก็ติดอีกแล้วครับ เพราะว่าฝั่งขวาเราไม่มีเลยนะครับสำหรับปีกนะ เอียงไปฝั่งซ้ายอย่างเดียวแบบนี้ครับต้องแบบนี้คอติด คืนมาก่อน คอติดจะจ่ายให้กับเบลครับโอ้โห เจอเทนครับวิ่งมาดัก เอเนซิลี่ครับยังได้คอติดจ่ายคืนมาอาลองโซครับคืนมาแบบนี้คอติดได้คอสตันนิ่งมาได้โขกไหมเขายังบล็อกได้โอ้โหยังสกัดได้อยู่ครับ
Este es el momento donde los más experimentados tienen que
มูเซล่าจ่ายมาแบบนี้ครับกระชากหนีเบนไว้
los ataques con
กระชากหนีเบนไว้ครับเบนไว้เบียดอยู่เหมือนกันครับออกบอลยาวคืนมานี่ตรงมาฝั่งซ้ายอย่างเดียวครับ เบลโขกมาครับเสร็จเหมือนกัน โขกมาไม่แม่นแบบนี้ครับจะดักคืนครับมาอาลองโซ แล้วก็คอติดมาแล้วครับเบลครับนี่ครับมีความเร็วแบบนี้คอสตันนิ่งวิ่งมาโชกเรียบร้อยครับ นั่นไงครับบอกแล้วครับ อย่าให้ได้พลาดครับ มาฝั่งเดียวแบบนี้ครับเบลครับนี่ครับ ตันนิ่ง มอริสเตสครับโอ้โหวิ่งมาโขกดีมากๆครับจังหวะนี้ แซงนำครับทุกคน2-1จนได้ครับเบลครับก็ได้แอสซิสต์ไป มอริสเตสครับบอกเลยครับตัวนี้โขกดีมากๆครับสำหรับตำนานของเรอัลมาดริด
En el centro, en la forma en que envió la pelota al área.
ซินวา คอติด จะแทงให้กับเบลครับเจอเทนวิ่งมาดักก่อน เจ้ามูเซล่าให้กับเนมาเกือบดักได้ครับบอลถึงเนมาจากบอลยาวเสร็จคอต้าคูต้าเหมือนกัน ยกมาเบลให้กับคอติส stamina หมดเหมือนกันนะ
Está claro que todavía tienen posibilidad de llegar al empate.
เบล แล้วก็คอติดได้คอร์สไหมคอร์สมาจังหวะนี้ โขแล้วครับเจอบล็อกได้ โอ้โหน้อยเอิญครับก็มารับได้สบายครับหมดไหม แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห สำหรับการเล่นนะครับแผนเปิดโหม่งบัคอีก1แผนนะครับ 4-2-1-3 แบบนี้นะครับทุกคนเซนเตอร์3ตัวแล้วก็จะมีแบ็คซ้าย1นะครับผมจะเน้นไปที่ฝั่งซ้ายนะครับวินแบ็กซ้ายอีก1แล้วก็ปีกซ้ายอีก1นะครับหน้า2คนนะครับกองกลาง CF 1กองกลางตัวรับอีก1นะครับนี่ครับ เรตติ้งผมนะครับ 7.5 3 คนเลยนะครับเอเนซิลี่ครับได้ MVP นะครับมอริสเตส 7.5 เหมือนกันนะครับก็ยิงได้1ประตูนะครับแล้วก็เบลครับได้แอสซิสต์ไปอีก 7.5 เหมือนกันนะครับใครที่ลองเล่นเลยนะครับสำหรับในแผนนี้นะเจอหรือว่าเจอในแรงนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะก็สามารถมาเมนมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนในคลิปนี้ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
Perseverancia.